พี่น้องผู้อยู่ข้างนอกก็เงียบๆไว้ ผู้อยู่ข้างในก็ทำใจให้สงบ แล้วเราจะได้พบบุญศีลกินทาน
ตอนนี้ลุงพลก็
ทางจานทองช่วย
จุดธูปเทียน เพื่อทำพิธีนะครับ
เตรียมตัวของนะ เตรียมตัวพี่น้อง ประนมมือขึ้น กราบ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ ลุงได้มอบถวายขันดอกไม้ให้กับทางพระครูเจ้าคณะอำเภอครับผม อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
พี่ชัย
กำลัง
นะครับ อีก 200 บาท
ต่อยอดกฐินกันนะครับ
สาธุ นะ ต่อนี้ก่อน คุณสันติอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ไม่เท่าดียังครับไม่เครื่องเสียงดียัง กุกกุกกับกับแบบนี้นะ พี่อะไรครับ พี่คมทิพย์ นิคมทิพย์นะครับ100 ล้านบาทสาธุนะครับ อดีตผู้ใหญ่ทองปานอีก100 ล้านบาทสาธุ ร้านตัดผมบ้านเปียดอีก100 ล้านบาทสาธุ ช่องเจนกีฬาชาแนลนะครับยาสุภาเซนโฮปอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ
ต่อไปจะเป็นการจุดเทียน
สจประมวลจิตอามาตนะครับ 1,000 ล้านบาทสาธุนะครับ
นี่คือแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้หญิงนะคะ
ประธานสภาเทศบาลดงหลวงอีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ
บรรยากาศการต่อยอดกฐินค่ะ ไป200,000กว่าแล้ว
ครับ พี่พิลาวันชาแนลนะครับสายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับเดินทางกับลุงพลตลอดนะครับ พี่พิลาวันชาแนลนะครับ100 ล้านบาทสาธุนะครับ อดีตสทศรีบ้านเปียดอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ แม่น้องโฮมแม่น้องโฮมอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ป้าสมรชาแนลอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ แม่งวกอีก100 ล้านบาทสาธุ อดีตเมียผู้ใหญ่บ้านใหม่อีก100 ล้านบาทสาธุ ตาชาญกกอกอีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ อันนี้ไง จันหอมชาแนลอีก100 ล้านบาทสาธุ ป้าเสริมแตงอีก100 ล้านบาทสาธุ แม่แมน100 ล้านบาทสาธุ แม่ผู้ใหญ่บ้านหัวสูงนะครับจิรพันธ์บอกจิรพันธ์เนาะจิรพันธ์นะครับอีก200 ล้านบาทสาธุ ร้านผ้าแม่หวังกกอกครับข้างบ้านลุงอีก100 ล้านบาทสาธุ ตาไทยกินให้อ้วนรวยอ่ะไม่ผ่านพ้นทุกเรื่องไปนะพี่ชันชัยนะสาธุ300 ล้านบาทสาธุ พี่หมวย FC อีกท่านหนึ่ง200 ล้านบาทสาธุ ครับ แม่หนุ่ยบ้านเปลี่ยนอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ แม่โดมโซ่เมืองแซ่อีก200 ล้านบาทสาธุนะครับคุณครูประสานวงตาธุนะครับ ป้าจำลองสหายลุงพลอีก100 ล้านบาทสาธุ ลุงบุญสมอีก100 ล้านบาทสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณยายเกลี้ยงชัยเพชรอีก100 ล้านบาทนี่นามสกุลดังนะครับเนี่ยชัยเพชร ประจวบชัยเพชรบอกผมผ่านมาอยู่ที่บ้านเมื่อกี้นะ คุณพวงมาลัยอีก300 ล้านบาทสาธุนะครับสาธุนะครับ คุณแม่บ่าวหอม100 ล้านบาทสาธุนะครับ ครูคำนะครับครูแต่งเพลงอีก100 ล้านบาทสาธุ นะครับ เอ็นเดอร์สตูดิโอ เอาแมนด้วยไหม แมงกะบี้ฟิล์ม500 ล้านบาทสาธุต้องถามเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะว่า แม่น้องปลาบ้านเปียก100 ล้านบาทสาธุนะครับ แอดเบนซ์กกอกพร้อมครอบครัว200 ล้านบาทสาธุนะครับ อะไรนะครับ แม่อะไรครับ แม่หมวย40 ล้านบาทสาธุนะครับ ขอบคุณครับ ย่าหนิงนะครับย่าหนิงกกอกอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ผู้ช่วยสมานอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ณฐารินอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับ ณ ประภาพันธ์อีก20 ล้านบาทสาธุนะครับเฟื่องบุญชูอีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ บายันใช่ไหมผมพูดถูกนะพูดเหมือนคนเหนือเลยเนาะบายันเนาะ บายันละก็อีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ คุณแม่อะไรครับ คุณยายร่วมนะครับ100 ล้านบาทสาธุนะครับ
ไม่ถึง มีแต่แบงค์20
คุณยายอะไรครับ
ไม่ถึง
แม่พระจารย์ชวนอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับต้นฮักกกอกอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับ ยายคำบางอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ชิดปากแปรนะครับพร้อมครอบครัวพร้อมครอบครัวไปนะ500 ล้านบาทสาธุนะครับ
เดี๋ยวพี่เสือไปต่อยอดต้นกฐินด้วยนะครับ
นายลาบใช่ไหมนายลาบโซ่เมืองแซะอีก100 ล้านบาทสาธ
สาธุร่วุมกันนะครับเดี๋ยวพี่เสือไปต่อยอดต้นกฐินด้วยนะครับ
นะครับ กำนันเลยครับ กำนันสิริพันธ์นะครับอีก400 ล้านบาทอุ้ย500 ล้านบาทนะครับขออภัยนะครับ500 ล้านนะครับโอ้เกือบเข้าเล็บค่อย คุณยายอะไรครับ คุณแม่อะไรครับ คุณยายปออีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ พี่หนูนาพาไปดูคิดว่าจะเป็นช่องอื่นพี่หนูนาพาไปดูอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ พี่ติ๋วนิก้านะครับ Channel อีก100 ล้านบาท ก็ผมจำชื่อไม่ได้หรอ ชื่อโลโหล นี่จำได้ชื่อนี้นะครับ ตูมตามแฟมิลี่พร้อม น้องแพมไหม น้องแพมนะครับ100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ ลุงวางกกอกอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับมาได้เรื่อยๆนะครับลุงพลยังไม่เหนื่อยนะครับ คุยได้อีกทั้งวันนะครับ แม่พีกกอกอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ เสือพาไปและเสือพามาอีก120 ล้านบาทอาสาธุนะครับ คุณอนุวัฒน์01นะครับช่องอนุวัฒน์01นะครับช่อง YouTube อีก300 ล้านบาทอาสาธุนะครับ นี่นะครับไทยบ้านนอกเด้ออีก 1,000 ล้านบาทเลยไทยบ้านนอก โอ้มีเหรียญตลอดครับ ครับ ครับสวิตเจ นายเคนไทยบ้านนอกอีก110 ล้านบาทอาสาธุเป็นเลขเก่ามานี่
อยู่
สิบ
ไม่ได้อยู่โคราชครับ
ไม่110 บาทเด้ไม่ใช่109เด้
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับพี่เสือร่วมต่อยอดกฐิน
โอเค พ่อหมวดฟื้นอีก100 ล้านบาทอาสา
พี่เสือร่วมต่อยอด
ธุ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
กฐินไปแล้ว 120 ล้านเมื่อกี้นะอนุโมทนาสาธุร่วมกัน
ช่องแอนแฟมิลี่อีก 200 ล้านบาทอาสา
ติดตาม ให้กับทีซีชาแนลด้วยนะ